อ้าวมาเที่ยวตาขันกันแล้วครับ ก่อนจะไปเที่ยว เดี๋ยวผมจะพาไปไหว้พระก่อนครับ
บ้านตาขันนะไม่ใช่บ้านไก่ขัน
เข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่ตำบลตาขันเนี่ยเราในแหล่งการเรียนรู้ของกินของใช้ทุกสิ่งทุกอย่างในตำบลตาขันเนี่ยของเราเนี่ย มีเกือบครบองค์ประกอบทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ
ครับก็มาเที่ยววัดแล้วเราก็นึกถึงประเพณีของเรานะครับ ประเพณีลงแขกหนองตะแบกถิ่นมันเทศครับ เราคิดว่า คงจะอนุรักษ์ทำไว้เรื่อยๆมันเป็นแห่งเดียว จริงๆแห่งเดียวในจังหวัดระยองและในประเทศไทยด้วยครับ
จริงอย่างปลัดบอกค่ะ งานเดียวในประเทศนะคะ นั่นคืองานมันเทศและของดีบ้านฉัน ซึ่งจะมีการจัดงานในเดือนมีนาคมของทุกปี เพื่อสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีการลงแขก และประชาสัมพันธ์ของดีตำบลตาขัน ต้องมาดูมาชมการแข่งขัน ปลูกและเก็บเกี่ยวมันเทศ มาเชียร์การประกวดคนงามมันเทศ และกิจกรรมเด็ดๆมันๆอีกมาก ไฮไลท์สุดว้าวห้ามพลาดค่ะ มันเทศนาทีทองโกยได้โกยเอาแบบไม่อั้นนั่นเอง ปักหมุดมาเที่ยวมาสนุกทุกเดือนมีนาคมกันด้วยนะ สวนหม้อข้าวหม้อแกงลิง หรือระยองสมายแพนอยู่หมู่ที่ 7 ตำบลตาขัน มีพี่ประกิตโพสีเป็นเจ้าของสวน ซึ่งมีสายพันธุ์หม้อข้าวหม้อแกงลิงมากที่สุดในโลก มากกว่า 1,000 สายพันธุ์ เดินดูทั้งวันไม่หมดจริงๆค่ะ
เกี่ยวกับพืชกินแมลงหรือมะข้าวแกงลิงเนี่ยระยองเราที่ตะขันเรานี่แหละครับมีสายพันธุ์ให้เดินชมมากที่สุดอาจจะในโลกด้วยซ้ำไปครับ
ในสวนมีบริการอาหารด้วยนะคะ ที่สำคัญมีเมนูสุดพิเศษที่ทำจากหม้อข้าวหม้อแกงลิงด้วย ยังไม่หมดค่ะ มีบริการกาแฟสดและเครื่องดื่มร้อนเย็นอีกหลายเมนู มาที่เดียวคุ้มจริงๆค่ะ
แต่ยังมีที่งานที่สำคัญนะครับ ก็ที่เราน่าจะไปดูเป็นแหล่ง วัฒนธรรมเก่าแก่นะครับ ก็ที่วัดบ้านเก่า
วัดบ้านเก่าตั้งอยู่หมู่ที่ 2 ตำบลตาขัน เป็นวัดเก่าแก่อันดับต้นๆของจังหวัดระยอง สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยกรุงสุโขทัย เดิมเรียกชื่อวัดแห่งนี้ว่า วัดน้ำวงเวียนตะเคียน7ต้น ปัจจุบันมีพระใบดีกาธานีจันทิโกเป็นเจ้าอาวาสภายในวัดมีโบราณสถานที่สำคัญ เช่น อุโบสถหลังเก่า เจดีย์เก่าแก่ หอพระไตรปิฎกกลางน้ำ พระพุทธธรรมจักร พระพุทธรูปปางปฐมเทศนาองค์ที่ 107 ของประเทศไทย และหมุดกวีสุนทรภู่จุดที่ 13 ชุมชนวัดบ้านเก่าแห่งนี้มีความพิเศษ น่ารัก น่าศึกษา เพราะเป็นชุมชนเก่าแก่สองศาสนา ชาวพุทธและมุสลิมอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2319 ด้วยความเอื้อเฟื้อต่อกันจนเกิดเป็นความรักความสามัคคีขึ้นในชุมชน
รักใคร่กลมเกลียวกันนะครับสองศาสนาอยู่กันอย่างปองดองแล้วก็สันติสุข
น่ารักขนาดนี้ต้องมาเที่ยวมาตามรอยประวัติศาสตร์กันนะคะ จุดเรียนรู้ตามแนวพระราชดำริบ้านหนองขนุนหมู่ 7 ตำบลตาขัน มีคุณลุงบุญธรรมคชรินทร์ปราชญ์ชุมชนด้านเกษตรของตำบลตาขัน เป็นผู้ริเริ่มและถ่ายทอดความรู้ต่างๆให้กับเกษตรกร เยาวชนและผู้ที่สนใจ โดยได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาเป็นแนวคิดและดำเนินการ ไม่ว่าจะเป็นการทำเกษตรอินทรีย์แบบผสมผสาน การผลิตสารชีวภาพ การเผาถ่าน การเลี้ยงไก่ไข่อารมณ์ดีๆและกิจกรรมด้านการเกษตรอีกมากมาย
นะจะเพิ่มความรู้เพิ่มศรัทธาในการดำรงชีพตรงนี้นะครับลุงจะทำกิจกรรมตรงนี้ลุงจะสอนให้
ใครชอบเที่ยวแนวนี้ต้องมาจุดเดียวครบทุกเรื่องการเกษตร แหล่งเรียนรู้ชุมชนคนตาขันมี 2 ที่ให้เที่ยวชม จุดแรกพื้นที่ด้านข้างอบต.ตาขัน และจุดที่ 2 หลังวัดตาขันค่ะ เราจะได้เรียนรู้การปลูกและเก็บเกี่ยวข้าวโดยการลงแขก ในนาข้าวมีการเลี้ยงปลาควบคู่ไปด้วย แบบนี้แหละค่ะ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าวของจริง จากนั้นเรามาชมแปลงปลูกผักสวนครัวแบบอินทรีย์ ให้เป็นแหล่งอาหารที่ปลอดภัยเก็บกินได้ตลอดทั้งปี
เราไม่ใช้สารเคมีค่ะ เราสามารถนำมาปรุงอาหาร แล้วก็ให้พนักงานของอบต.ตาขันได้รับประทานก็ได้
เก็บกินได้เลย
เก็บกินได้เลย ลองรับประทานได้เลยค่ะ มา
นอกจากนี้ยังได้ศึกษาการใช้น้ำหมักและปุ๋ยชีวภาพเพื่อลดการใช้สารเคมี และสิ่งที่เพิ่มคือสุขภาพของคนในชุมชนที่แข็งแรง และสิ่งแวดล้อมที่ดีในชุมชนนั่นเองค่ะ ศูนย์อนุรักษ์และพัฒนาทรัพยากรท้องถิ่นตำบลตาขันหรือสวนสมุนไพรหมู่ที่ 7 ตามโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ชื่อเต็มๆก็คือศูนย์อนุรักษ์และพัฒนาทรัพยากรท้องถิ่นตำบลตาขัน ก็ตั้งอยู่ที่หมู่ 7 ของเรานะคะ
เพื่อสืบสานพระราชปณิธานในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติของในหลวงรัชกาลที่ 9 พื้นที่เป็นป่าสมุนไพรโบราณอายุกว่า 50 ปี มีพืชสมุนไพรมากมาย เช่นขันทองพยาบาท อินทรีเฉียงพระนางแอ เถาวัลย์เปรียง ลำบิดดง เถาคุยเป็นต้น แต่ว่ามาเที่ยวที่นี่ควรใส่เสื้อผ้าที่ปกปิดร่างกายมิดชิด และพกยากันยุงมาด้วยค่ะ เนื่องจากว่าเป็นสวนป่ายุงชุมมากกันเอาไว้ก่อนนะคะ สวนสุขภาพสาหนองอ้อตั้งอยู่หมู่ที่ 6 ตำบลตาขัน เป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่ ใช้ออกกำลังกายและทำกิจกรรม มีทั้งสระน้ำขนาดใหญ่ อาคารฟิตเนส สนามฟุตบอลหญ้าเทียมขนาดมาตรฐาน
เป็นสนามฟุตซอลนะครับถือว่าเป็นสนามแรกของ ตำบลตาขันที่สวยมาก
เป็นสนามหญ้าเทียมนะ
หญ้าเทียม
ลานกิจกรรมและเครื่องออกกำลังกายกลางแจ้ง พื้นที่รายล้อมด้วยธรรมชาติที่สวยงาม ช่วยเสริมสร้างสุขภาพที่ดีทั้งทางร่างกายและจิตใจ อีกทั้งยังเป็นที่พบปะและพักผ่อนหย่อนใจของชาวชุมชนอีกด้วย ชุมชนอื่นก็มาออกกำลังกายกันได้นะคะ ไม่ได้ห้ามจ้า วัดตาขันตั้งอยู่หมู่ที่ 5 ตำบลตาขัน เป็นวัดเก่าแก่อยู่คู่ชุมชนมายาวนาน สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2423 ผู้ก่อตั้งวัดคือหลวงพ่อตั้ง ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสองค์แรก ปัจจุบันมีพระครูวิบูลย์ภารกิจหรือหลวงปู่พาอินทปัญโยเป็นเจ้าอาวาส ภายในวัดมีสิ่งที่ควรมาสักการะและศึกษาประวัติศาสตร์ คือพระพุทธตีโลกเชษฐ์และโบสถ์มหาอุด สร้างโดยช่างชาวจีน ซึ่งอยู่บริเวณหน้าวัด มีพระเจ้าอินสารหรือพระไม้ไผ่สารสีทองอร่ามจากประเทศพม่า พระพุทธรูปปางปรินิพพาน2องค์แกะสลักจากไม้ตะเคียนโบราณ และรูปหล่อเลซิน พระพุทธมารดา และเจ้าชายกุมารสิทธัตถะ ซึ่งอยู่ในอาคารหอสมุดหลังใหญ่ภายในวัด มาเที่ยวบ้านตาขัน อย่าลืมแวะไหว้พระทำบุญในวัดตาขันกันด้วยนะ และมาถึงไม่แวะวัดตาขัน เขาว่ามาไม่ถึงตาขันกันค่ะ
มาจาก หลายพื้นที่นะครับ ก็เป็น แหล่งที่ เป็นที่ภาคภูมิใจของชาววัดตาขันนะครับ
องค์การบริหารส่วนตำบลตาขัน ยินดีต้อนรับทุกท่าน จะมาเที่ยวมาศึกษาดูงานด้านการเกษตร เราพร้อมบริการ โทรมาสิคะ 038-018-571 และ 038-018-572 หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถเข้าไปค้นหาได้ที่ Facebook องค์การบริหารส่วนตำบลตาขัน เว็บไซต์ www.takhan.go.th อย่าลืมนะคะ เที่ยวสนุกได้ความรู้ครบทุกสิ่งมาเที่ยวบ้านตาขันกันนะคะ